กว่า สามสิบหก ปีที่บริษัท Metro System Corporation จำกัดมหาชน ได้เติบโตอย่างมั่นคงในเส้นทางสาย ไอ ที Design and Engineering Solution เป็นอีกส่วนงานหนึ่งที่ดำเนินธุรกิจในด้านซอฟต์แวร์ออกแบบสำหรับวิศวกรรม และยังเป็นที่ปรึกษาทางด้าน Manufacturing แบบ One Stop Service โดยมุ่งเน้นการให้คำปรึกษาโดยวิทยากรที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย อาทิ ด้านซอฟต์แวร์ออกแบบ สอง มิติและ สาม มิติสำหรับวิศวกรรม ด้านงานพิมพ์ สาม มิติ และสแกนชิ้นงาน สาม มิติ ด้าน Internet of Things รวมถึงการบริการที่เป็นเลิศด้วยคุณภาพ เหมาะสมสำหรับองค์กรที่ต้องการ transform เป็น Smart Factory ช่วยให้องค์กรของท่านสามารถก้าวสู่ยุคดิจิทัล และพัฒนาองค์กรของท่านด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ในด้านต่างๆ เพื่อความยั่งยืนในอนาคต ด้วยประสบการณ์กว่า สิบแปด ปี ที่แผนก Design and Engineering Solution เป็นที่ปรึกษาทางด้าน Manufacturing โดยเฉพาะ ทำให้เราเข้าใจความต้องการของลูกค้า พร้อมทั้งยังได้นำความรู้จากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก มาถอดบทเรียนให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษา และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดขึ้นจริง ซึ่งส่วนงานของ Design and Engineering Solution แบ่งเป็น สี่ ส่วนหลักๆ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของ Manufacturing Ecosystem ได้แก่ หนึ่ง ซอฟต์แวร์สำหรับการออกแบบ สาม มิติและ สอง มิติในระดับมืออาชีพ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดไม่ว่าจะเป็น SolidWorks ทรี ดี Experience และ DraftSight สอง โซลูชันการพิมพ์ สาม มิติชั้นนำอันทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนโลกจินตนาการของท่านให้เป็นจริง พร้อมความสามารถที่หลากหลายอย่าง Ultimaker และ MakerBot สาม เครื่องสแกน สาม มิติความแม่นยำสูง สแกนข้อมูลจากผิวชิ้นงานจริง และเปลี่ยนให้กลายเป็นไฟล์ดิจิทัลแบบ สาม มิติ จาก Shining ทรี ดี สี่ เชื่อมโยงกระบวนการผลิตเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยโซลูชันด้าน ไอ โอ ที ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพของโรงงานของท่านได้แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยซอฟต์แวร์ Industrial ไอ โอ ที ปรับปรุงกระบวนการทำงานโดยรวม ช่วยให้โรงงานของท่าน transform ไปสู่ Smart Factory ในยุค Industrial สี่จุดศูนย์ และนี่คือทั้งหมดที่เรา Design and Engineering Solution ต้องการนำเสนอ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และให้องค์กรของท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง และเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เพื่อก้าวทันโลกที่เปลี่ยนไปในทุกๆวัน